สัตว์เอ้ยฟอนต์อย่างกับหนังสยองขวัญ เออ ค่อยดีขึ้นหน่อย
Yeah, yeah, let's go.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตัวก่อนผมไม้นะฮะ ไม้ใส่เบิร์นนะครับผมนี่น้อง
ผม เพชรครับ เพชรยกหล่อ
น้องนี่ไม่น่ามานั่งร้านแบบนี้ น่าไปร้านที่มัน dark กว่านี้
อาบอบนวด
ตรงตัวเหลือเกิน โอ้ชื่อว่าร้าน ร้านอะไรครับน้อง พี่มองไม่เห็น
หกทับสองครับ
อ๋อโอเค ร้านมหกทับสองตามเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ ไป ตามมาครับ น้องที่เราชวนมาร่วมรายการด้วยนะฮะอันนี้น้องอะไรครับ
น้องขวัญค่ะ
น้องขวัญนะฮะ
แล้วคนนี้
น้องขวัญคนสวยค่ะ
โอ้
คนนี้เขาชื่อเป็นป้าแล้วครับ
อ๋อยอยากพายพี่ลินก็พอ
อืมอ่าชื่ออะไรนะขออีกที
ชื่อลินค่ะ
อ๋อพี่ลินฮะอาหารมาเต็มโต๊ะเลยเนี่ยเหล้าเบียร์อยู่ไหนเนี่ย
มาช้าก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ
ได้
โอ้โห
เผลอแป๊บเดียวเกือบจะหมดเลย
ทีต้องสั่งอย่างนี้ค่ะ
ใช่
อาหารอร่อยทั้งนั้น
เรื่องของเรื่องคือกูยังไม่ได้แดกอะไรเลยเนี่ย มาเห็นแต่ซากแล้ว
เดี๋ยวเหลือน้ำต้มมาให้ค่ะ
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทางร้านนี้มีโปรโมชั่นดีมากวันนั้นพี่เคยมามากินที่ร้านนี้รู้ไหมว่าน้ำต้มยำน้ำแห้งเนี่ยเข้าสายยางมาเติมให้เลยเด็กเสิร์ฟเนี่ยเดินลากสายยางมาจากหลังร้านเลยเอามาเติมให้พี่ไม่ขำช่างแม่งมันละตามนั้น <laughs> ถือว่าพี่พูดได้รู้เรื่องแค่นั้นเองทำอะไรเนี่ย
หมดแล้วค่ะ
<laughs> ยังไม่น่าไปโฆษณาอีกพวกเราผู้ชายนะฮะเป็นชนกลุ่มน้อยใช่ไหมเพชรเราเกิด
มันอร่อยค่ะ
ใช่ครับพี่
เกิดมาเพื่อถูกเอาเปรียบนะเนี่ย
ค่ะ
ดูขนาด
มาถึงปุ๊บก็หมดแล้วอ่ะ
มาถึงปุ๊บก็หมดแล้วใช่ไหมไหนบอกบอกนิดนึงครับว่าสังหารอะไรไปแล้วบ้างบอก
ก็จะมี กุ้งปลาหมึกนะคะ ก็เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นซุปเปอร์ตีนไก่นะคะอันเออซุปเปอร์ขาไก่เออขออภัยค่ะ เป็นหมึกมะนาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมูสามชั้นทอดกรอบ โอเค
อืม น่ากินทั้งนั้นเลยแต่ยังไม่ได้กินเลยสักอย่างหนึ่ง แต่เรามาถึงร้านเขาขนาดนี้แล้วเรามาขอใช้ร้านเขาเป็นสถานที่ถ่ายทำใน อี พี แรกของเราเนาะ อี พี แรกของเราศุกร์หรรษาเราต้องขออนุญาตไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านเขาหน่อยแล้วไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ตรงไหนเพชร
โอเค
เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของร้านกันครับ
ไปครับ
Yeah, yeah, let's go.
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ เราควรนั่งนั่งกลางดีกว่าเนาะ โอเคแล้วสวัสดีอย่างเป็นทางการทีพี่ปิยะ
ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ครับผมอันนี้พี่ปิยะนะฮะเป็นเจ้าของร้านมหกทับสอง
สวัสดีค่ะ
ครับตั้งแต่เห็นชื่อร้านเห็นอะไรเนี่ยคือ
ค่ะ
อยากรู้จักร้านนี้มากเลยครับ
คือคอนเซปต์ของเราเนี่ยเราก็คือพูดถึงการย้อนวัยเลยคิดว่าน่าจะเป็นวัยของม หกเนี่ยน่าจะเป็น friendship ในช่วงนี้ที่ที่มีความสำคัญต่อใจของเราแล้วก็เราก็คิดว่าแนวนั้นในยุคนั้นที่พี่อยู่
อือฮึ
มันเป็นยุคของประมาณเก้าสิบ
อ๋อ
ค่ะมันก็เลยเป็นที่มาของหกทับสองเก้าศูนย์
หกจุดเริ่มต้น
นี่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีแรกบอกตรงๆนะนึกว่าเจ้าของร้านเรียนอยู่มหก
ค่ะ
เฮ้ย
เพราะว่าพี่พี่ปิยะนอกจากเป็นเจ้าของร้าน
<laughs> ค่ะ
ยังเล่นดนตรีเองด้วย
ใช่ค่ะ
เล่นดนตรีสดเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะได้ชมกัน
ไปอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะยุคนั้นทั้งเพลงทั้งอะไรเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เป็นวัยที่แบบมีความทรงจำดีๆ
มันเป็น
ใช
มากมาย
ตัวตนจ่ริงๆของเราใช่ไหมพี่คือแบบ
ใช่ก่อนที่เราจะแยกย้ายไปเ
ได้ช่วงเวลา
ใช
จอโลกแห่งความเป็นผู้ใหญ่
่ ใช่ค่ะใช่
ที่ขมขื่นซะเลย <laughs> ไม่รู้ว่าโตมาได้ยังไงรสชาติขมขนาดนี้เฮ้ยเมื่อกี้พี่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ค่ะ กำลังทำบอลลูนให้กับลูกค้าค่ะจริงๆแล้วที่นี่เรารับจัดงานด้วย
อ๋อ
ก็หลายๆท่านที่อาจจะในส่วนของเรื่องของการรองรับความสุขของของวัยรุ่นในยุคนั้นนะเราที่นี่เราก็มีจัดให้พร้อมงานวันเกิดอะไรพวกนี้ค่ะก็มาย้อนวัยไปด้วยกันค่ะ
อืมแปลว่าครบครันเลยเช่นห้องนี้ใช่ไหมห้องนี้เป็นห้องที่แบบ
ช่องนี้เป็นห้องคาราโอเกะค่ะที่จะรองรับถ้าอยากชอบจัดเลี้ยงแล้วก็ร้องเพลงแนว
อ๋อ
เก้าสิบ มีโต๊ะพูลให้เล่นฟรี
อืม
เรามีเกมเป็นเกมอ่า เอฟ อาร์ Family ใครเคยเล่น Contra Contra ก็จะจะมีที่นี่ให้เล่นมีแฟม
อืม
อืม
อ่ามีมาริโอมี Contra อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นเกมที่ฮิตมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ช่วงนั้น
ต้องต้องถามพี่ก่อนว่าทันเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ทันพี่ผมเก้าศูนย์ผมเก้าห้า
<laughs> ทันไหม ทันไหมน้องเพลงน้องเพลงหยิบหยิบเครื่องให้พี่หน่อยค่ะเครื่องเกมให้พี่นิดนึง
อ๋อ แต่พี่
อ่าตัวนี้ค่ะจะจะมีบริการให้กับลูกค้าที่ที่เข้ามาใส่เหมือนพวก
นี่นะฮะ
อ่า
ถ้าใครที่เป็นเด็กต้องจำภาพนี้ได้เว่ลาไม่อ่านทำยังไงฮะ
<laughs> ใช กระโจกระโจกระโจเปล่า
ไม่ใช่แค่เป่าอย่างเดียวนะครับบางทีดูดด้วย
โอ้โหไม่ทัน
อ่า
<laughs> พี่เกิดไม่ทันจริงๆบอกตอนนี้อายุสิบแปดย่างสิบเก้าเนี่ย
อ่า ค่ะ
ก็เลยขอสอบถามเรื่องสไตล์การจัดร้านหน่อยครับพอดีมองเห็นข้างนอกเหมือนจะเป็นสหกรณ์ใช่ไหมครับตรงนั้น
ค่ะ อ่าใช่ค่ะร้านค้าสหกรณ์คือทุกอย่างทุกมุม texture เนี่ยเรากำลังจะสร้างขึ้นมาให้มันเป็นโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่มีทั้งลานกิจกรรมลานกีฬานะคะมีสนามบาสมีร้านค้าสหกรณ์ทุกอย่างที่ที่เป็นม หก
แต่ว่าเรามีเกมอีกประเภทหนึ่งนะครับที่ว่าคนเขานิยมเหมือนกัน
เท่าที่พี่เห็นเนี่ยเป็นเกมที่ไม่ต้องเสียบปลั๊กด้วย
เป็น อ่าใช่ใช่สามารถเล่นเป็นทีมเป็นกลุ่มได้ค่ะ
เล่นเป็นทีมเป็นกลุ่มได้เลยใช่ไหม
ถ้ามากันเป็นแก๊งสเตอร์ในยุคนั้นก็แบบพาเพื่อนๆมากันสี่คนห้าคนสองคนสามคนก็เล่นได้ค่ะ
อืมตัวเนี้ยคุ้นแต่ว่าผมจำชื่อไม่ได้พี่มันมันชื่ออะไรนะครับตัวนี้
จริงๆจริงๆตัวเนี้ยคือชื่อของเขาเลยคือดาบเสียบอกค่ะ แต่ลูกค้าที่เนี่ยเขาจะไม่เรียกว่าดาบเสียบหมวกเขาจะเรียกว่าเกมชักเข้าชักออก <laughs> คือ
<laughs> เป็นชื่อเกมที่
ก็เลยเป็นชื่อ
ฟัง
อืม
อ้าวฟังนะใช่เหมือนน่ะถ้าใครเสียบโดนก็ถือว่าเป็นดวงดวงไม่ค่อยดีไป
และเสียวอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม
กิจกรรมที่ทำให้ลูกคุณลูกค้าแล้วก็ว้าวแล้วก็เฮแล้วก็ชอบเล่นค่ะ
อืมถึงไอ้ตัวนี้ดีกว่าครับพี่
เกมนี้เป็นเกมตัวต่อไม้ค่ะตัวต่อไม้เนี่ยจริงๆแล้วต้องใช้สมาธินิดนึงแค่ก็คือเงื่อนไขการตั้งกติกาก็เช่นเดียวกันใครทำล้มคนนั้นแพ้ไม้
อันนี้ลองแข่งเอางี้ไอ้
นี่ อ่ะไปตามตามไม้แต่พี่เราอ่ะ
ผมขออนุญาตดูผมมือไม่นิ่งครับ
อย่างนี้ค่ะ
อืมเอาแล้ว
อ่าอย่างนี้คือแพ้แล้วค่ะอย่างนี้คือแพ้
อย่างนี้คือแพ้แล้ว
แล้วตรงนี้เป็นรายการอาหารที่เป็น signature ของร้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตอนนี้จริงๆแล้วของเราเนี่ยเราจะใช้เป็นส่วนของภาชนะที่ที่อยู่ในยุคนั้นว่าถาดหลุมนะคะถาดหลุมที่หน้าตาเป็นแบบนี้ถ้าคนที่อยู่ในยุคของมัธยมน่าจะรู้จักในที่เราก็จะนำมาใส่เป็นเขาเรียกตัวนี้นี่จะเป็นตับถาด
ครับ
นะคะตำถาดย้อนวัยของเราในนี้ก็จะมีส้มตำกุ้งสดนะคะรวมถึงหมูกรอบตัวนี้แล้วก็มีไข่ต้มนะคะมีเครื่องเคียงต่างๆให้ให้ได้ทานกันนี่จะเป็น
อืม ครับ เออนี่ผมก็คาใจ
เมนูเรียกว่ากล่องข้าวน้อยข้าแม่ค่ะ
อืม
นะคะในนี้ก็
เป็นอาหารจานเดียวเหรอครับ
กล่องข้าวน้อยข้าแม่ก็คือเราก็ถ้าคุณหิวหิวมามาทานที่นี่แน่นอนค่ะเราก็จะมีเป็นกับข้าวกับมีข้าวมีกับให้
อุ้ย
ให้คุณลูกค้าได้ทานกัน
เอาเดี๋ยว
กล่องข้าวน้อยข้าวแม่ก็คือถ้าสั่งไม่ว่าจะเป็นกะเพรานะคะข้าวหมูทอดข้าวหมูกระเทียมทุกอย่างก็เราจะถูกจัดเรียงไว้เป็นกล่องข้าวน้อยข้าวแม่แบบนี้เดี๋ยวกล่องข้าวน้อยข้าวแม่นี้มอบให้คุณเพชรค่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับ
โอ้โห เหมือนโดนเลือกปฏิบัติยังไงก็ไม่รู้
อ่า ใช่ค่ะ ทีมงานช่วยชิมหน่อยจะได้จะได้ติชมรสชาติหน่อยนะคะ
โอเคโอเคครับผม ได้เลย
ค่ะ
ดนตรีที่นี่เป็นแนวสไตล์ประมาณไหนครับ
ตอนนี้ดนตรีการแสดงของเราเนี่ยมันจะถูกแบ่งเป็นสามช่วงช่วงแรกจะหนึ่งทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มเป็นช่วงของ folk song สบายๆแล้วก็ช่วงที่สองเนี่ยจะเป็นสามทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มช่วงที่สามเนี่ยเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งครึ่งนะคะก็ดนตรีของเราแน่นอนตั้งแต่ช่วงทุ่มครึ่งถึงตีหนึ่งครึ่งเนี่ยจะชี้ชัดในเรื่องของเก้าสิบ
อืม
คือเจาะแนวเก้าสิบโดยเฉพาะอย่างเช่นอ่าย้อนถ้าเป็นถ้าเป็นในวัยของพี่เบียร์ที่พี่เบียร์ร้องอยู่ก็จะเป็นคริสติน่าอากีล่าพี่เบิร์ดธงชัยพี่เจเจตลินพี่ทัศน์ณตะกั่วทุ่งอะไรเงี้ยค่ะถ้าเป็น
อืม
เสกโลโซอะไรประมาณนี้
พี่เสกโลโซก็ใช่ค่ะอยู่ในเก้าสิบเหมือนกันค่ะก็ก็จะเริ่มอ่าส่วน feel เรื่องของเรื่องของการการนำเสนอของ feel การเล่นเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ชิลๆหัวค่ำขึ้นไปจนถึงสนุกสนานถ้าดึกๆก็จะมีพี่เป็น feel แบบพี่บอพี่มอสพี่พี่เต๋าสมชาย
คือเร่งจังหวะไปเรื่อย
ใช่ค่ะแล้วเราก็ทุกวันศุกร์เนี่ยตอนนี้เรามีการนำเสนอเป็น Copy Show ในศิลปินของยุคเก้าสิบจะมีใครบ้างก็จะทางวงจะเป็นคนนำเสนอ
ส่วนท่านใดที่สนใจ จะมาร้านม หกทับสองนะครับรายละเอียดจะอยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่ให้ขอบคุณทุกคนขอบคุณไม้ขอบคุณ
ครับครับโอ้พี่ผมขอบคุณมากเลยที่
พี่เพชรค่ะ ขอบคุณทีมงานทุกคนแล้วก็ขอบคุณกำลังใจจากชาว
ครับ
เก้าสิบ ทุกคน ขอบพระคุณมากไม่คิดว่าร้านจะประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นที่สนใจของของเพื่อนๆชาว เก้าสิบ ที่นี่คือที่ของท่านที่นี่คือความสุข ถ้าท่านคิดว่าท่านคือยุค เก้าสิบ เดียวแบบเดียวกับเรานะคะมาร่วมสนุกไปด้วยกันมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับ ครับโอเค
ต้อนรับวัยรุ่น เก้าสิบ ทุกคนนะคะ
ครับครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
Now, now let's go.
ครับหลังจากเมื่อกี้นะครับสัมภาษณ์พี่บิย่าไปแล้วเนาะเพชร
ใช่ครับพี่
เออสมาชิกใหม่เราแนะนำตัวนิดหนึ่งชื่อน้องอะไรครับ
ชื่ออีฟค่ะ
อีฟเหมือนกับว่าน้องเขายังไม่ตื่นยังไงก็ไม่รู้นี่เลย
โอ้มาแต่ดาบแล้วจะเล่นยังไงเนี่ย
จับคนละเล่มแล้วมาแทงเลยจะบ้าเหรอเกมนี้ครับ เกมที่ว่ามันคือเกมเสียบเข้าเสียบออก
เสียบเข้าเสียบออก แล้วเสียบยังไงอะคะ
กลัวครับเสียบหมดแล้ว ไม่มีใครโดนมาขออีกที สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณร้านม หกทับสองด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำให้กับเราใน อี พี แรกของศุกร์หรรษาวันนี้ สำหรับวันนี้นะครับขอฝากร้านด้วยนะครับโอ้ร้านนี่เชี่ยพวกนี้มากูหลอนเลย
เหี้ยเอ้ยเขาขี่มาทักอ่ะ มึงจะว่าทำไม
สวัสดีครับ